โอ้ปลาหมึกยางแบะแบนแต่ ต้องระเบิดโห โอ้ยบี้ของเล่นได้ทุกอย่างเลยนี่อะไรอ่ะอ๋อเทียนอ่ะ อืม อะไร แก้วอุ้ยหวาดเสียว อุ้ย กลัวมันกระเด็นลูกแก้วอ่ะ เยอะ อันนี้มันต้องเป็นเครื่องบดละเอียดแรงสูงมากแน่เลยอะ อะไรก็อะไรก็แหลกทุกสิ่งทุกอย่างอุ๊ยอันนี้เป็นไงปิ้นออกมา เทียน น่ากลัว เละอุ้ย ทับทิม น้ำทับทิมสด อันนี้ซูชิแป้งโดหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยกระป๋อง หลอดได้มันไม่น่าจะแบนได้นะ แตกขาด โนบิดละเอียด